สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่า ไอทีวี เป็นสื่อได้ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อ คำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติด้วยเสียงข้างมาก แปด เสียงต่อ หนึ่ง เสียง มีมติคุณสมบัติการเป็นสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นก็กลับเข้าสภา แล้วก็ไปทำหน้าที่สสต่อไป แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ พิธาเนี่ยต้องจดจำถ้าหากว่ายังคิดจะเล่นการเมืองต่อไปนะครับ สิ่งที่ว่านี้คือคำเตือนจากนายวรวิทย์กังศศิเทียมซึ่งเป็นประธานคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประธานคณะตุลาการบอกว่าอย่างนี้ครับ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีในสื่อต่างๆนั้นถือว่าไม่สมควรและไม่เหมาะสม เพราะการแสดงความคิดเห็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบเกี่ยวกับคดีก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัย อาจจะเป็นการชี้นำ และเป็นการกดดันศาลก็ได้ นี่แหละครับคือคำพูดของประธานคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไปถึงนักการเมืองทุกคนนั่นแหละครับ การแสดงความเห็นในเชิงปลุกระดมและสร้างชุดความเชื่อก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยคดีเนี่ย นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยเลิกสถิตินะครับโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยถนัดเหลือเกินในการทำเรื่องแบบนี้เป็นพิเศษถนัดเป็นพิเศษจริงๆเลิกโจมตีศาลรัฐธรรมนูญว่าสองมาตรฐานนะครับ แล้วก็เลิกโจมตีว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าข้อมูลที่ปั้นกันมาเนี่ยมันเท็จทั้งสิ้นครับ ก็ดูกรณีของศักดิ์สยามชิดชอบกันแล้วกันนะครับดูเสร็จแล้วหันมามองดูกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์และจะพบความจริงว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีธงนะครับในการที่จะเล่นงานฝ่ายตัวเองตามที่ด้อมส้มเนี่ยเอาไปปั่นกระแสกันในโซเชียลอยู่ในขณะนี้ เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับพิธาด้วยกันแล้วกันที่จะได้กลับเข้าสภา แต่ทีนี้ลองไปดูคดีถัดไป คดีที่พิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยใช้เป็น นโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง จะถือว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ คดีนี้ก็เช่นเดียวกันแหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างไรเนี่ยก็ต้องถือว่าจบนะครับและก็ต้องใช้เป็นบรรทัดฐานต่อไปด้วย ทีนี้มีบทความชิ้นหนึ่งในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญ ใช้ชื่อเรื่องว่าผลของคำวินิจฉัยและคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ มีย่อหน้าอยู่ย่อหน้าหนึ่งซึ่งน่าสนใจ เขาบัญญัติไว้อย่างนี้ครับ อันหนึ่ง แม้ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในแต่ละคดีจะมีความแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของคดี แต่โดยทั่วไปแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญย่อมเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐอันเป็นผลของคำวินิจฉัยที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่ ย่อหน้านี้มีข้อความแค่นี้แหละครับฉะนั้น พอใจหรือไม่พอใจคำวินิจฉัยผลก็ต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัยนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของ ไอ ที วี ในประเด็นที่ว่าสามารถจะกลับมาเป็นสื่อได้หรือไม่น่าสนใจนะครับประเด็นนี้ คือในฐานะที่เป็นคนทำสื่อเนี่ยคำถามนี้ ไม่ยากเกินไปที่จะตอบคำถาม ถ้าไปดูโพสต์ของสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา สมชายบอกว่าอย่างนี้ครับ การประกอบอาชีพและกิจการสื่อมวลชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ทุกรายนะครับ ปัจจุบันนี้มีผู้ประกอบกิจการสื่อทางช่องต่างๆทั้งทางโทรทัศน์ทางวิทยุทางสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTuber ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ประกอบกิจการสื่อที่ไม่มีและไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตจากกสทช.สมชายแสวงการว่าไว้อย่างนี้ทีนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีอยู่ช่วงหนึ่งระบุว่าอย่างนี้ครับ การที่นายคิมซึ่งหมายถึงนายคิมสิริทวีชัยประธานกรรมการบริษัท ไอ ที วี เนี่ย เบิกความบอกว่าถ้าหากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาบริษัท ไอ ที วี ชนะคดีก็จะมีการพิจารณาระหว่างผู้ถือหุ้นกับกรรมการบริษัทอีกครั้งหนึ่ง ว่าบริษัทจะดำเนินกิจการต่อไปหรือไม่ซึ่งอาจจะประกอบกิจการสื่อมวลชนหรือจะประกอบกิจการอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของบริษัทตามข้อใดข้อหนึ่งจากทั้งหมด สี่สิบห้า ข้อก็ได้ซึ่งเป็นเรื่องในอนาคตยังไม่ได้มีการพิจารณาในขณะนี้ แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่สปน.บอกเลิกสัญญาจนถึงปัจจุบันเนี่ย บริษัท ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับสื่อมวลชนอีกทั้งไม่พบข้อมูลหลักฐานว่าบริษัท ไอ ที วี ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการตามพรบจดแจ้งการพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบ พรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรบจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และไม่เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วิดีทัศน์และสื่อโฆษณาตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่เป็นส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยนะครับ ผักกาดหอมบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสื่อหลายประเภทแล้วก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.เสมอไป กรณีของ Voice ที วี ชัดเจนที่สุดครับ Voice ที วี ไม่ได้ถูกยึดใบอนุญาตนะครับแต่ขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเอง แล้วกสทช.ก็อนุญาตตามนั้น ในวันนั้นเนี่ยบริษัท Voice ที วี จำกัดประกาศว่าจะยังคงดำเนินงานอยู่ แต่ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มในการนำเสนอโดยมุ่งเน้นการพัฒนาข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook Page ใน ไลน์ ใน Instagram แล้วก็ใน Twitter ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไอ ที วี จะกลับมาทำสื่อตามที่ในคิมบอกว่าถ้าหากชนะคดีจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคำถามคือทำได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับ ทำผ่านแพลตฟอร์มที่สื่อหลักแทบทุกสำนักใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเว็บไซต์ได้ไหมได้ YouTube ก็ได้ Facebook Page ได้ ไลน์ ก็ได้ Instagram ก็ได้ Twitter ได้ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.เลยเห็นไหมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคดีพิธาถือหุ้น ไอ ที วี ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อหนึ่ง เสียงว่าไม่ผิดคดีนี้จบไปแล้วนะครับแล้วก็ผูกพันทุกองค์กรตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนี่สิครับ ถ้าหากว่า ไอ ที วี ทำสื่อผ่านแพลตฟอร์มข้างต้นเนี่ยแปลว่าทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแค่มีความตั้งใจมีทุนแล้วก็มีคนลงมือทำได้ทันทีเพราะ ไอ ที วี สามารถเป็นสื่อได้ตลอดเวลาไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามเอาไว้นี่ครับ ยกเว้นที่จะต้องไปขออนุญาตจากกสทช.ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที่ได้มาก็คืนกันไปเยอะแล้วนะครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมการเสพสื่อของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก บรรดาสื่อหลักๆที่เป็นทีวีดิจิตอลทั้งหลายซึ่ง ไอ ที วี เคยเป็นมาก่อนเนี่ย ล้วนแล้วแต่ต้องหนีตายด้วยการหันมาทำสื่อโซเชียลด้วยการหันมาทำสื่อออนไลน์ด้วยกันทั้งสิ้นนี่คือคำตอบยังไงนะครับว่า ไอ ที วี เนี่ยเป็นสื่อใช่หรือไม่ครับ